หากเอ่ยถึงรสหวาน เชื่อว่าคือหนึ่งในรสชาติที่หลายคนโปรดปราน เพราะเป็นรสชาติที่กินง่าย และส่วนใหญ่จะอยู่ในของว่างหรือเครื่องดื่มแสนอร่อย ซึ่งบางคนการกินของหวานจะทำให้คลายเครียดและมีความสุขมากขึ้น แต่อย่างที่ทราบกันว่าความหวานจากน้ำตาลเป็นแหล่งพลังงานในการทำกิจกรรมต่างๆในชีวิตประจำวัน แต่ควรกินในปริมาณที่เหมาะสม เพราะหากกินมากไป ร่างกายจะได้รับพลังงานเกินจนสะสมเป็นไขมัน อาจทำให้อ้วนและนำไปสู่โรคอื่นๆได้ค่ะ ซึ่งน้ำตาลก็มีหลายประเภทนะคะ น้ำตาลที่มีอยู่ตามธรรมชาติ เช่น น้ำตาลในนมหรือแลคโตส น้ำตาลในผลไม้หรือฟรุกโตส รวมถึงน้ำตาลจากมอลต์หรือมอลโตสค่ะ ซึ่งประโยชน์ของน้ำตาลที่มีอยู่ตามธรรมชาติ นอกจากจะให้พลังงานแล้ว ยังได้ประโยชน์อื่นๆที่มาพร้อมกับอาหารนั้นด้วยค่ะ ยกตัวอย่างนม 1 แก้ว หรือประมาณ 240 มิลลิลิตร จะมีน้ำตาลธรรมชาติ หรือแลคโตสอยู่ประมาณ 12 กรัม ส่วนน้ำตาลในผลไม้หรือฟรุกโตสจะมีปริมาณน้ำตาลแตกต่างไปตามชนิดของผลไม้ค่ะ เช่นแอปเปิลเขียว 1 ผลเล็ก หรือ 100 กรัม จะมีน้ำตาลฟรุกโตส 5.9 กรัม ข้อควรระวังก็คือ ถึงแม้จะเป็นน้ำตาลตามธรรมชาติ แต่ก็ยังต้องระวังปริมาณที่กินเข้าไปค่ะ เพราะถ้าหากกินมากเกินไป ก็อาจจะก่อให้เกิดผลเสียได้เช่นกันค่ะ อีกทั้งยังมีน้ำตาลที่เติมเพิ่มค่ะ เช่นน้ำตาลทราย น้ำเชื่อม หรือน้ำผึ้งที่ให้รสหวานแสนอร่อย และให้พลังงานกับร่างกาย โดยน้ำตาลชนิดนี้มีแฝงอยู่ในอาหาร และเครื่องดื่มที่กินเป็นประจำค่ะ ซึ่งถือเป็นความหวานที่ต้องระวังมากกว่าน้ำตาลตามธรรมชาตินะคะ เพราะการเติมน้ำตาลเพิ่มเข้าไปในอาหารบ่อยๆ จนเกินปริมาณที่กำหนด อาจทำให้เกิดการเสพติดรสหวาน เสี่ยงต่อการเกิดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง เช่น โรคอ้วนหรือโรคเบาหวานได้ค่ะ เพราะอาหารที่มีน้ำตาลสูง จะทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูง ความดันโลหิตสูง และยังเพิ่มความเสี่ยงของการเกิดการอักเสบอีกด้วยค่ะ นอกจากนั้นยังทำลายจุลินทรีย์ในลำไส้ ทำให้ร่างกายอยู่ในภาวะไม่สมดุล และส่งผลต่อการทำงานของระบบภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ เชื่อว่าหลายคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าน้ำตาลที่เติมเพิ่ม หรือแอบซ่อนอยู่ในอาหารแต่ละชนิดมีมากแค่ไหน เราลองไปสำรวจข้อมูลนี้เพื่อเปรียบเทียบปริมาณของน้ำตาลเป็นช้อนชากันเลยค่ะ น้ำอัดลม 1 กระป๋อง 350 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 37 กรัม หรือประมาณ 9 ช้อนชาค่ะ น้ำผลไม้กล่อง 1 กล่อง 200 มิลลิลิตร มีน้ำตาล 18 กรัม หรือประมาณ 4.5 ช้อนชาค่ะ ชานมไข่มุก 1 แก้ว 500 มิลลิกรัม มีน้ำตาล 38 กรัม หรือประมาณ 9 ช้อนชาค่ะ ทุเรียนหมอนทอง 100 กรัม มีน้ำตาล 14 กรัม หรือประมาณ 3.5 ช้อนชาค่ะ ซึ่งเรียกว่าเป็นปริมาณที่มากเกินกว่าร่างกายสมควรรับในแต่ละวันค่ะ เพราะปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสมไม่ควรกินเกิน 4-6 ช้อนชาต่อวันเท่านั้นค่ะ ซึ่งในวันนี้ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาลำปาง ก็มี 4 เทคนิคลดน้ำตาล กินหวานอย่างไรให้พอดีมาฝากทุกท่านค่ะ สำหรับคนไหนที่กินน้ำตาลในปริมาณพอเหมาะอยู่แล้ว ก็ถือเป็นเรื่องดีค่ะ แต่หากใครยังติดหวานอยู่ ลองนำเทคนิคเหล่านี้ไปปรับใช้กันดูนะคะ เทคนิคที่ 1 ก็คือการเลือกเครื่องดื่มค่ะ สั่งหวานน้อย เพราะเครื่องดื่มในปัจจุบันมีน้ำตาลมาก ควรสั่งแบบลดระดับความหวานให้เหลือเพียง 0-50% ค่ะ เทคนิคที่ 2 ก็คือการอ่านฉลากโภชนาการค่ะ ตรวจสอบว่าอาหารและเครื่องดื่มมีปริมาณน้ำตาลมากน้อยแค่ไหน เพื่อเลี่ยงอาหารที่มีน้ำตาลมากค่ะ เทคนิคที่ 3 ก็คือการเลือกผลไม้หวานน้อยค่ะ กินผลไม้แทนขนมหรืออาหารว่าง เช่น แอปเปิลเขียว ฝรั่ง กล้วย แก้วมังกร หรือเบอร์รี่ค่ะ เทคนิคที่ 4 ก็คือ มองหาสัญลักษณ์ในโภชนาการทางเลือกสุขภาพ ที่ช่วยบอกว่าผลิตภัณฑ์ดังกล่าวผ่านการตรวจสอบปริมาณน้ำตาล ไขมัน โซเดียม ว่าอยู่ในปริมาณที่เหมาะสมค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับเทคนิคลดหวาน รู้อย่างนี้แล้วทุกท่านต้องไม่ลืมให้ความสำคัญ กับการเลือกกินอาหารและเครื่องดื่ม ที่มีปริมาณน้ำตาลที่เหมาะสม หวานแบบพอดี สุขภาพแข็งแรง ห่างไกลจากโรคร้ายแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้รายการรอบรู้ทักษะชีวิตก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะ ขอให้ในปี 2565 นี้เป็นปีที่ดีของทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีความสุข และประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ